สวัสดีครับ กับข้าวในครัววันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำผัดฉ่าปลากระป๋องกินกันครับ เมนูบ้านๆง่ายๆ แต่อร่อยจนต้องขอข้าวเพิ่มกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากส่วนผสมกันก่อนครับ วันนี้ใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องนะครับ เป็นกระป๋องเล็กครับ เครื่องผัดฉ่าในเครื่องผัดฉ่าจะมีพริกจินดาแดงสองสีครับ กระเทียม แล้วก็รากผักชีครับ โขลกรวมกันครับ น้ำล้างครกครับล้างมาจากเครื่องผัดฉ่านะครับ ใบโหระพาครับ ใบมะกรูดฉีก พริกไทยอ่อนครับ น้ำปลาครับ ซอสหอยนางรมนะครับ หรือน้ำมันหอยครับ น้ำตาลทราย กระชายซอยครับ พริกเหลือง แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับ ส่วนผสมทั้งหมดมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับ ตั้งกระทะรอจนน้ำมันร้อนนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองในการผัดนะครับ อพอใส่น้ำมันลงไปรอจนน้ำมันร้อนนะครับ เริ่มจากเครื่องผัดครับ อย่างที่บอกในเครื่องผัดจะมีรากผักชี พริก แล้วก็กระเทียมครับ พริกเป็นพริกจินดาใส่สองสีเลยนะครับ เพื่อความหอมแล้วก็สีสันมันจะได้สวยครับ แล้วก็รากผักชีครับ อันนี้เพิ่มความหอมเลยครับ พอเราผัดมันจนทุกอย่างเหลืองหอมดีนะครับ ก็ใส่กระชายซอยลงไปได้เลยครับ ผัดต่ออีกสักครู่ครับ จากนั้นใส่น้ำล้างครกลงไปได้เลยครับ หรือถ้าใครมีน้ำซุปกระดูกก็สามารถใช้แทนได้ครับ ปรุงรสชาติเริ่มจากซอสหอยนางรมครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลทรายตัดรสชาติเล็กน้อยครับ ใบมะกรูดฉีกครับ จากนั้นผัดต่ออีกสักครู่ให้เข้ากันดีนะครับ ตรงนี้เริ่มใช้ไฟแรงๆจัดๆได้เลยครับ เราจะผัดให้ได้ซอสผัดฉ่ามาก่อนนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็โรยพริกไทยอ่อนครับ พริกเหลืองครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉลียงครับ ผัดต่อให้หอมสักครู่ครับ พอหอมดีแล้วนะครับ ก็ใส่ปลากระป๋องลงไปได้เลยครับ ใส่ซอสของปลากระป๋องลงไปด้วยครับ ขั้นตอนนี้ครับคลุกเคล้าสักนิดหนึ่งให้ปลากระป๋องโดนความร้อนครับ อย่าผัดแรงมากครับ เพราะว่าชิ้นปลากระป๋องจะแตกไม่สวยไม่น่าทานนะครับ จากนั้นก็โรยด้วยใบโหระพาลงไป ตอนโรยใบโหระพาเร่งไฟแรงๆครับ ใบโหระพาจะได้สุกหอมไม่ดำไม่คล้ำครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ผัดจนกว่าใบโหระพาจะสุกสลดแบบนี้ครับ พอสุกสลดดีเรียบร้อยก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับเมนูผัดฉ่าปลากระป๋องครับ เมนูนี้ทำง่ายมากๆนะครับ อัตราส่วนส่วนผสมไม่เยอะเลย เดี๋ยวอัตราส่วนผมเขียนให้อีกทีหนึ่งด้านล่างเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้ครับ ในวิดีโอก็ขึ้นบอกไว้เรียบร้อยแล้ว ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ครับ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกับข้าวในครัวด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ